เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิ
จับผมให้หน่อย จับผมให้หน่อย
วันนี้นะคะพี่จะแกล้งพี่โน๊ตนะคะเพราะว่าพี่โน๊ตเล่นเกมอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแกล้งยังไง
พี่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ เอาอะไรเนี่ย
อืมพี่อ่ะ
อะไร
เล่นแต่เกมมา
เอ้าแล้วทำอะไรอ่ะ
ขอกอดหน่อย
อะไรนะ
กอดหน่อย
อะไรอ่ะ
ไม่ขาไหม ไม่ขาไหม
อะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนวดให้
อ่ะนวดไป
อยากได้กระเป๋าอ่ะอยากได้กระเป๋าอ่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
นวดหน่อยซื้อกระเป๋าให้หน่อย
โอ้โหหนูเพิ่งซื้อมาไม่ใช่หรอ
ซื้อให้หน่อยใบหนึ่งนะ ดีขึ้นไหม
ดีครับ ดีมากเลย เออ เออดีว่ะ เออเล่นเกมไปมีคนมานวดดีว่ะ ดีมากครับ สบายว่ะ ทำอะไร
ผมไม่นิ่งอะ ซื้อของหวานๆกัน ฮะ
นวดสิ
ดีไหม
ทำอะไรอ่ะ <laughs> จะทำอะไรจะนวดหรือจะทำอะไร อ่ะดี
นวด
ๆ <laughs> เดี๋ยว stop เกมละทำอะไรอ่ะ
เอา นวด นวดให้เฉยๆแล้วหนูนอนนะ
อ๋อ นวดแค่เนี้ย
เออไปเอาน้ำก่อนคอแห้ง
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวมา
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิ
จับผมให้หน่อย จับผมไว้ให้หน่อย
ทำไม
จับไว้
เฮ้ย
จับไว้ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกประตูยัง
อะไร
ล็อกประตูก่อน
ไม่ต้องล็อก
เอาเดี๋ยวคนเปิดเข้ามาทำไงแล้ว
ไม่เป็นไร จับไว้ดีๆโอ้ยผมมันเล็กเงาอย่างนี้เรามองไม่เห็น อุ้ยงั้นหนูว่าเอางี้ดีกว่ามัดเลยไม่ต้องจับแล้วมัดไปเลยพี่มัดให้ หน่อย หนูมัดเอง อะไรของพี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
หนูจะแค่มัดผมแล้วจะนวดให้ผมมันแทงตา
เอ้า
อะไรเนี่ย หนูสัตว์ถ่ายคลิปว่านวดให้พี่ พี่ พี่เป็นไรอ่ะ
อะไรวะ
พี่เป็นไรอ่ะ หนูแค่ถ่ายคลิปนวดให้พี่เฉยๆอ่ะ ฮะ
เอ้าดู
เป็นไรอ่ะ แค่ถ่ายคลิปนวด
ไม่บีแล้วบีก็มาอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปนวดโน้ตทำไมทะลึ่งอ่ะ
พี่คิดใช่ไหมเนี่ย
เอ้าแล้วเมื่อกี้พี่จะถกกางเกงอ่ะ
อ้าวแล้วพี่จะมาทำอะไร
แค่ถ่ายคลิป
ไม่แล้วหนูเดินมาตรงนี้ทำไมเอ้า
หนูแค่มาถ่ายคลิปเฉยๆอ่ะ มานวดให้พี่ แล้วก็จะมามัดผม เพราะเมื่อกี้ผมมันแทงตาก็เลยมัด เห็นว่าพี่โน้ตทะลึ่งว่ะ
โอ้โหมาอย่างนั้นใครก็คิดวะโอ้โหแล้วก็ว่าอยู่เฮ้ยมันแปลก
เดี๋ยวเอาใหม่ดิท่าท่าเมื่อกี้ทำไงนะ เมื่อกี้กำลังจะเปิดเลย
ๆบีมึงอย่าหาแกล้งหนูว่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ ไปแล้ว